นะครับเช้านี้ คุณออฟเคเคนะครับมาดูแล เต็นท์รอง289นะครับนี่ ลูกค้ามาจาก โคราชนี่ลูกค้ามาจากเดินทางมาจากโคราชเมืองแม่ยาโม เป็น FC ช่อง YouTube ของเรานะครับ กลัวไม่ทันกลัวไม่ทันเห็นคลิปรีบดึงเลย
ดูทั้งคืนตื่นมามาเลย
เป็น FC เป็น FC อีกไม่กี่วันนะครับเดี๋ยว คุณออฟนี่ มาประจำการแต่งตัวหล่อเฟี้ยวเลย ไม่เปิดหน้านะครับตอนนี้ กลัวโควิด
ปิดตัวหนังสือหน่อยก็ได้ครับ
อันนี้เคสที่2นะครับรถตู้ จัดรถตู้2คันนะครับอันนี้ นี่ ทะเบียนรถตู้เป็นไงเที่ยวแล้ว ได้แค่ฮานอย <laughs> ได้แค่ฮานอย ลืมซื้ออายุตัวเองเท่าไหร่ 29 อายุ
เดี๋ยวงวดนี้ เดี๋ยวงวดนี้จัดหนักงวดนี้จัด
เดี๋ยวว่าน่าจัดหนัก จัดไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภายในด้านในออฟฟิศว่าเขาทำอะไรกันนะครับ อ๋อเคสนี้เป็น อันนี้เราซื้อรถอยู่นะครับ
ไม่ได้อะ
นี่ ลูกค้ามาส่งให้ถึงเต็นท์เลยนะครับเดินทางมาจากนครศรี
สีอะไร
นครชัยศรี ติดกับนครปฐม นะครับโอนจองไปน้องก็บอกว่าเดี๋ยวผมขับไปส่งให้ที่เต็นท์เลยโอ้โหขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ เช้าก็มาถึงจริงๆนะครับ เอาโม่งน้อยมาส่งให้ถึงเต็นท์เลยนะครับขอบคุณเลยนะครับ
เปลี่ยนเลย
นี่นะครับฝ่ายจัดเอกสารฝ่ายบัญชีเราอยู่ครบครับวันนี้